ฝนตกไฟดับทำลิฟท์ค้าง หนุ่มพม่าติดนานนับชั่วโมง กู้ภัยพัทยาช่วยปลอดภัย กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีคนติดอยู่ในลิฟท์ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านพัทยากลาง เมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุนะคะ พบว่าคอนโดดังกล่าวเนี่ยไฟดับหมดทั้งอาคารค่ะมีแรงงานสัญชาติพม่าติดอยู่ภายในลิฟต์ชั้นที่ 4 ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงไม่สามารถออกมาได้เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์แสงสว่างแล้วให้การช่วยเหลือจนผู้ประสบเหตุซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายชายอายุ 19 ปีสัญชาติพม่าออกมาได้อย่างปลอดภัยสอบถามผู้ปกครองของนายชายนะคะให้ข้อมูลว่าในช่วงเกิดเหตุไฟดับค่ะจากนั้นไม่นานลูกชายได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าติดอยู่ภายในลิฟต์ไม่สามารถออกมาได้ให้รีบมาเปิดประตูให้ด้วยตัวเองเนี่ยก็พยายามตามหาจนทราบว่าติดอยู่ที่ชั้น 4 ของคอนโดดังกล่าวจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือทิวากรกฤตมณีผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน